นี่ครับสวนแตงโมในป่าในเขา ครับกำลังเก็บ มันปลูก ในสวนหมกม่วง ปลูกแซมสวนหมกม่วงสวนยาง พูนภูพานครับ ภูพาน ครับเขตอำเภอวังสามหมอ นะครับแตงล็อกนี้ยังว่าอะไรเก็บครับ คนไปเก็บไล่กันมาแต่พูนะ ครับต่ำ เอาอีแตนลากขึ้นมาครับ บรรยากาศป่าเขาครับ บรรยากาศป่าเขา นะครับ ได้สองขั้นครับเต็มกระสีมืดๆจักหน่อย นะจอดอยู่ในป่าอย่าง เก็บอะไรกันมาท่านี้บ่ทันได้เก็บบ่ทันได้ตัดอยู่ ส่วนนั้นเพิ่นตัดกองไว้แล้วครับ ตัดกองไว้แล้วก็ตามเก็บ แต่พวกนี้บ่ทันได้ตัดครับ อาจจะเป็นมืออื่น ครับเพิ่นสิตัดมืออื่น ครับ ปีนี้แตงบ่งามครับสวนใดก็บ่งาม ครับ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ลูกก็ขนาดประมาณ3 โล ครับ2 โลกว่า3 โลกว่า นะครับ บรรยากาศ รอบๆสวนแตง เป็นป่ายาง ครับ ครับ อยากได้แตงก็ทักเข้ามาได้ครับ แชทเข้าได้ครับ ฝากข้อความคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับ เพราะว่าจะตัดอยู่ตลอดครับ สวนนี้หมดก็ไปซื้อสวนใหม่ ก็วนตัดอยู่ตลอดครับ ตลอดทั้งปี มาซื้อเหมาสวนเขาเจ้า ออกไปหลายคันนั่นแหละครับ สิเหลืออยู่ประมาณสี่คัน รวมสองคันที่จอดอยู่นี่ครับ นี่ก็ใกล้เต็มแล้วครับ เหลืออีกจักตันกว่าก็เต็ม คันพู้นจอดอยู่พู้นก็เหลือจักตันกว่าคือกันครับ รวมแล้วก็จักสองสามถ้อยของอีแตนมาใส่ครับ เดี๋ยวก็เต็ม เดี๋ยวค่ำ แต่คือสิบ่ได้อยู่ฮอดค่ำนำเขาเจ้า ก็สิออกไปเบิ่งสวนอีกสวนหนึ่งครับ ทางพู้นน่ะ อำเภอสามชัยครับ อันนี้เขตอำเภอสามหมอ อำเภอสามหมออุดร นี่เขตอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดร เดี๋ยวตอนแลงแล่นกลับก็สิไปแวะเบิ่งทางอำเภอสามชัยครับ แดดครับ คนงานก็บ่มีเพิ่นว่า คนงานหาบ่ได้ครับ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะ หาลงไฮ่ลงนาครับ เพิ่นไปเกี่ยวข้าว มีคนงานอยู่สามคน สี่คนกับเจ้าของเพิ่น ก็ช้าจักหน่อยนะครับ ปลูกแตงบนเขาครับ พื้นที่บนเขาชัดๆ สูงๆ ต่ำๆ ครับ เป็นโนนเป็นโนนนะครับ ทางพู้นครับ เป็นภูพานครับ เทือกเขาภูพานครับ เชื่อมอุดร เชื่อมสกล กาฬสินธุ์ครับ แล้วก็ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ภูเขา ป่ายางก็งามครับ ป่ายางก็งาม บรรยากาศป่าดง นี่มันเก็บอยู่ครับ เบิ่งเอาครับ แดด